Rattana JanssonSweden family จ้ะ พาลูกมาเที่ยวป่าได้จ้ะมาดูว่า มีเห็ดออกหรือยังมาจอบเมืองว่ามีเห็ดบ่จ้ะมามามาจ้ะ <coughs> เนี่ยย่างตามทาง ย่างตามทางเนี่ยนะลูก <coughs> ตอนนั้นเขาย่างทางนี้ตัวเห็ด เนี่ยย่างไปจอบพวกหนูอยู่น้ำนี่บ่ หนูยืนรอน้องก็ได้ แม่จะย่างไปดูมีเห็ดบ่ มากับสาวเยียดีจ้ะเพิ่นอยู่ ข้างหลัง
Mamma titta på syra.
อืมสี่เลย อืม อืม เยียดิด สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเพิ่นก็กิน ใบอันมันสอเปรี้ยวๆด้วยจ้ะกินได้จ้ะ ใบอันนี้ กินได้จ้ะมาลูกมาเดี๋ยวฝนสิตกแห้ง มาหอดเพิ่นกันเล่นรถ น่าไปเมืองว่ามีเห็ดบ่จ้ะ มีเห็ดเกิดบ่ นั่นน่ากะ มาเก็บแถวนี้ละจ้ะ เพิ่นก็เล่นกันก่อนจ้ะ เมื่อก็ฝนก็ปล่อยๆเด้ฝนลิ้นมาเด้ แต่น่ากะมาเมืองเห็ดก่อนจ้ะว่าเห็ดออกหรือยัง อืม ปลาเห็ดจ้ะ น่ามาเก็บกับลูกสาวทุกปี ว่ามีเห็ดโอ้เลยสิมื่น เลยสิมื่นล่ม มุสามันลื่น จ้ะมีบ่ มีบ่ล่ะ น้ำมูนี่ล่ะ บ่บ่ทันเกิด บ่ทันเกิด ไปทางนี้สิ บ่ทันเกิดตัว แม่มาจอบไปซื้อว่ามีเห็ดบ่
Mamma, jag händer ingenting.
เดี๋ยวแม่มาจอบดูว่ามีเห็ดไหม หนูก็ไปอยู่กับพี่ก็ได้ไป
Mamma, jag
ลูกๆเขาก็เจ้าเขาก็เล่นกันอยู่ น่าก็ถือลมน้ำจ้ะ ย่านฝนตกห้ามลูก อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเพื่อนกันเล่นกัน นี่หลากระหมุนมาน้ำแม่เนี่ย อืม อืม
Mm.
แม่สิย่างไปมึงตรงนี้ว่า มีเห็ดบ่ เดี๋ยวแม่ไปดู ไม่ต้องมากับแม่ก็ได้ อึบ อึบ เออ ว่ามีเห็ดบ่จ้ะ มีเห็ดบ่จ้ะ หมอรัตนามาเก็บเห็ดแล้วจ้ะ อืมเห็ดบ้านออกบ่ อ๋อ ออกอยู่ ตะเปาะแต่แปะหน่อยๆนี่ นี่เด้ เห็ดมันปู ออกอยู่จ้ะบ่หลาย ออกอยู่บ่หลายจ้ะ กำลังจ้ะกำลังสิออก น้อยๆอยู่จ้ะน้อยๆอยู่ เห็ดกำลังออกได้จ้ะเป็นเบี้ยเห็ดน้อยๆอยู่จ้ามามึงว่า เห็ดเพิ่นมัน ออกหรือยังนี่กำลังสิออกมาจ้ะกำลังโผล่มาแล้ว ดอกตุ่มๆน้อยๆจ้าลูกเพิ่นกันแล่นเล่นจ้ะ แล่นป่ะ เพิ่นกำลังแล่นเลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ด้วยลูกเดี๋ยวแม่ไปดูตรงนี้ก่อน อืมอีหลาด้วยบ่
Mm,
โอเคจะไปดูเห็ด ว่ามีบ่ตรง มากับมาทุกปีละจ้ะ ลูกสาวเพิ่นว่าเพิ่นสิเล่นล่อกับเอื้อย น่าก็เลยสิมามึง แถวนี้ละจ้ะ แถวนี้ละ ว่ามีเห็ดออกบ่ มันกำลังสิออกเบี้ยน้อยๆ เบี้ยน้อยๆอยู่จ้ะ กำลังสิออกเบี้ยน้อยๆบ่หลายปานใด กำลังเบี้ย บ่หลายปานใดลูกจ้ะปีนี้ เบี้ยน้อยๆอยู่บ่น่าออกจ้ะ มาจอบมึงซื่อๆถ้ามีก็สิเก็บถ้าบ่มีก็รอก่อนจ้ะ รออีกก่อน รอก่อน เอาก่อน ว่าน่ะแล้วว่าน่ะเสร็จ เห็ดเพิ่งจะโผล่ เห็ดเพิ่งจะมา ลูกเขาก็เล่นกัน ก็สิ ขึ้นไปเฮ็ดอีหยัง ขึ้นไปเฮ็ดอีหยัง ขึ้นไปเล่นเลย ปีนหินพาลูกมาเที่ยว ในป่านะเดินเพื่อมานอด เดินเอาเล่น ปีนหินหินใหญ่ ปีนหินก้อนใหญ่ อืม ตกหลุมซะเนาะ <laughs> ไม่สิหลุม
Jag går ner.
ฮะขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana กระสาวเยดีนะจ้าขอบคุณค่ะกับลูกๆในด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายไปลูกกลับบ้าน